สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
น้องนีนี่จ๋าหลังจากพาไปเที่ยวเมืองจีนแล้วนะจ๊ะคราวนี้ก็มาพามาทานอาหารจีนแบบโอ้โหโต๊ะจีนแบบเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อลังการมากๆค่ะเห็นแล้วแบบอื้อหือน้ำลายไหลหมดแล้วอ่า
อ่า นั่นสิตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเทพนะครับและที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับคือคุณจิ๋วนะครับผู้จัดการฝ่าย
ค่ะ
เอฟ แอนด์ บี นะครับโรงแรมแลนด์มาร์คนะครับและคุณเปิ้ลนะครับผู้จัดการห้องอาหาร
ครับผม
ซุยเซียนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
โรงแรมแลนด์มาร์คแห่งนี้นะครับสุขุมวิทแห่งนี้นะครับมีห้องอาหารทั้งหมดกี่ห้องอาหารครับ
ครับจริงๆของเรามีทั้งหมดอ่าสิบเอ็ดห้องอาหารนะครับ
ห้องอาหารอะไรบ้างครับ
ครับของเรามีทางด้านอ่าห้องอาหารหลักๆก็คือทางด้านห้องอาหาร อาร์ แอนด์ บี นะครับ
ครับ
ถึงทางด้านไฮไลท์ก็คือห้องอาหารจีนของเรา
ในห้องอาหารซุยเซียนนะฮะเป็นอาหารจีนประเภทไหนครับ
ค่ะ เป็นสไตล์กวางตุ้งค่ะตำรับ
กวางตุ้งนะฮะอืมจุดเด่นของห้องอาหารนี้ครับ
จุดเด่นของอาหารนี่จะเป็นเอ่ออาหารทำจากเชฟฝีมือจากฮ่องกงนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ
โอ้
ingredient นี่เรา import จากเอ่อของฮ่องกงมาทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนผสมวัตถุดิบทั้งหลาย นำเข้าจากฮ่องกงหมดเลย
ค่ะ
นะฮะอย่างที่เราเห็นนะครับนี่นี่น้องนีนี่ดู
สวยมาก
ขนมจีบนี่แบบ
น่ารับประทานสุดๆใช่ใหญ่ด้วยนะ
ไม่เคยเห็นขนมจีบไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ อืมอันนี้แนะนำอาหารเป็นเมนูเมนูเลยได้ไหมครับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะเอ่ออันนี้จะเป็นขนมจีบหมูนะคะผักกาดขาวห่อกุ้งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขนมจีบกุ้งหยกค่ะ
ครับ
โอ้โห
ฮะเก๋ากุ้งนะคะ
ครับ
สาหร่ายห่อกุ้ง
ครับ
ค่ะ
ลูกชิ้นกุ้งโสภณนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อ
อืม
egg tart หมูหันนะคะ
ขนมไข่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนที่ถัดมาจะเป็นเอ่อเกี๊ยวกุ้งนึ่งนะคะ
เกี๊ยวกุ้งนึ่งนะฮะ
แล้วก็เอ่อฟองเต้าหู้นะคะ อันนี้จะเป็นหามสุยก๊อกนะคะ
หามซุยเกาะคืออะไร
อาซุยก็
ค่ะจะเป็นแป้งข้าวเหนียวข้างในเป็นกุ้งไก่เห็ดหอม
ครับ
ส่วนผสมคลุกเคล้าแล้วอร่อยมากค่ะทานกับแป้งข้าวเหนียว
โอ้โห
ค่ะ
เนี่ยครับ
แล้วก็เป็นพายหมูแดงค่ะ
พายหมูแดงครับ
ค่ะ
ไหนเรามาทานอาหารจีนมันต้องมีเป็ดปักกิ่งเลยครับมีไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยว
มีค่ะ
เป็ดปักกิ่งก็มีครับ
มีค่ะ
นี่ค่ะ
อืมเข้ามาเลยเสี่ยวเออพูดไทยได้ไหมครับคนนี้
ได้ได้
ได้
อ๋อได้ได้นะ
เป็นเชฟจีน
เชฟจีนแต่พูดไทยได้นะครับอ่านี่คือเป็ดปักกิ่งนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่เชฟแล่เป็ดปักกิ่งนะครับ ถามก่อนครับเปิดปิดกี่โมงครับตั้งอยู่ที่ไหนของโรงแรมแลนด์มาร์คครับ
ค่ะ เอ่อช่วงกลางวันนะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะคะส่วนตอนเย็นเนี่ยเปิด
ครับผม
หกโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
หกโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
โปรโมชั่นนะคะเอ่อช่วงนี้จะมีดิ่มซำโปรโมชั่นนะคะ All you can eat จันทร์ถึงเสาร์ห้าร้อยยี่สิบบวกบวก ส่วนวันอาทิตย์นี่ก็
ฮะ
หกร้อยยี่สิบบวกบวก รวมเป็ดปักกิ่งกับหมูหันทานไม่อั้นเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ถูกมากๆนะคะ
มีเวลาจำกัดไหมครับ
เอ่อตั้งแต่ช่วง lunch สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งเลยค่ะ
โอ้โห
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะครับ all you can eat นะฮะเชิญเลยครับเชฟครับผมรอรับประทานนะครับเดี๋ยวร่วมรับประทานด้วยกันนะครับเอาชิมดีกว่านะตอนนี้
ค่ะ
ได้เวลาที่เรารอคอยแล้วจ้ะน้องนีนี่จ๋า
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
รับประทานอาหารกันดีกว่า
อันนี้คือต้องให้เชฟทำสดๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะแลกกันสดๆเลยนะคะ
มันถึงจะได้อารมณ์ไงจ้ะน้องจ๋า
เนาะ
ระหว่างที่ทานอยู่นะครับก็มีอาหารจานใหญ่มาแล้วครับนี่อะไรครับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะเป็นปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะ
อืม
ซอสฮ่องกงเหมือนกันนะคะซอสซีอิ๊วฮ่องกง
ครับ
แท้ๆเลยนะฮะ
ค่ะ
มาที่นี่นี่เหมือนไปทานอาหารที่ฮ่องกงเลยเนาะ
ค่ะไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงเลย
ไม่ต้องบินไปถึงนั่นเลยครับ
เชิญครับครับเชิญครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
นั่งรถไฟฟ้ามาครับง่ายนิดเดียวครับแลนด์มาร์คโรงแรมแลนด์มาร์คสุขุมวิทนะครับแน่นอนการจราจรค่อนข้างติดเนาะเอาแบบมาง่ายๆ บี ที เอส ลงสถานีอะไรครับ
เอ่อนานาครับผมสถานฟ้านานาแล้วก็อ่าโรงแรมเราจะอยู่ทางด้านถ้ามาจากอโศกก็คือจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับผมใช่ครับผม
ครับผม ลงมาปุ๊บเดินขึ้นโรงแรมมาเลยนะครับ
ใช่ครับผมก็ประมาณอ่าประมาณห้าร้อยเมตรได้ก็โรงแรมมันใช่ครับผม
ห้าร้อยเมตรเองค่ะ
ครับก็จะถึงโรงแรมแล้ว
ถ้าอยากรับประทานอาหารจีนแบบแท้ๆแบบฮ่องกงนะครับ
ใช่
เข้าโรงแรมมาปุ๊บกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสิบแล้วนะครับนี่แล้วก็มาถึงห้องอาหารสุยเซียน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
เกือบออกเสียงผิด <laughs> เอาเอาทานต่อครับ
ใช่
เป็นไงบ้างครับน้องนีนี่วันนี้มาร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่
สนุกมากดีใจมากที่ได้มารายการนี้ค่ะอืม
แน่นอนวันนี้นะครับเราก็พาน้องนีนี่นะครับไปเที่ยวที่
ค่ะ
Dragon Mall นะฮะไปเป็นเมืองจีนจำลองนะครับผมแล้วก็มาทานอาหารจีนแบบว่าเต็มรูปแบบจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องยอดมากๆเลยชอบสุดๆเลยค่ะ
ติดใจไหม
ติดใจเดี๋ยววันหลังจะแอบมาเอง
แอบมาเองด้วยติดใจการคลิกไปเที่ยวไปกับพี่ไหม
ใช่ ก็โอเคนะคะนี
โอเคใช่ไหมติดใจไม่ติดใจถ้าติดใจจะให้อยู่ต่อถ้าไม่ติดใจจะไม่ให้อยู่ต่อนะ
่ <laughs> ติดใจติดใจติดใจยังไงก็ไม่ไปไหนอยู่นี่ค่ะอ่า
โอเคครับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับแต่สัปดาห์หน้านะครับน้องนีนี่ยังอยู่กับเราในรายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง
ค่ะ
Travel Channel TrueVisions แปดสิบเก้า กับ TrueVisions ห้าสิบ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวสำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวดีๆในกรุงเทพมหานครนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรายังมีภารกิจต้องทำนะจ๊ะ
ไปไหนคะ
ทานให้หมดไง
แน่นอนค่ะไม่พลาดแน่นอนยังไม่กี้นี่ไม่อิ่มเลยอ่ะใช่ค่ะ
ยังไม่อิ่มเลยกินให้หมดเลย
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน